สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ Oyakoukou นะคะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ Oyakoukou นะคะ จัดตั้งโดยบริษัท บี เอ็ม ที ไทยจำกัดนะคะ บริษัท บี เอ็ม ที ไทยนะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยผู้ป่วยผู้ยากไร้ ดังนั้นนะคะ ก็เลยอยากจะให้แบรนด์ Oyakoukou นั้นนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย เพราะว่าผลิตในประเทศไทยทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยนะคะอ่าจะบอกว่าภารกิจหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ Oyakoukou นะคะ ได้มอบเงินส่วนหนึ่งนะคะ ในการจำหน่ายทุกๆหนึ่งลังนะคะ จะมีมูลค่า สิบห้า บาทนะคะ เราก็จะไปมอบให้กับศิริราชมูลนิธินะคะ ทุกคนค่ะ สาธุด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ทุกคนได้บุญแล้วนะคะ วันนี้แพทขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์หลักๆของ Oyakouko เรานะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ แพมเพิร์สนะคะ จะเป็นสีม่วง ห่อสีม่วงนะคะ แพมเพิร์สนะคะ ห่อสีม่วงจะมีสองไซส์ คือไซส์ M กับไซส์ L นั่นเองนะคะ แพมเพิร์สของเรานะคะ ไซส์ M ไซส์ L นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์ M นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้า แต่อันนี้ไซส์ L นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะ คุณสมบัติพิเศษก็คือ มีขอบขาตั้งขึ้นมานะคะ กันการรั่วซึมของของเหลว แล้วก็มีเจลนะคะ เจลพิเศษสามารถดูดซึมของเหลวได้ดีนะคะ ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสลิมบางเบานะคะ อากาศถ่ายเททำให้ลดการเกิดแผลกดทับในผู้ป่วยได้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ เทปกาวนะคะ เป็นเทปกาวที่หนามากนะคะ เหนียวมากๆเลยนะคะ สามารถแปะแล้วก็ถอดออกได้หลายๆครั้งนะคะ และก็ไม่มีสารอันตรายนะคะ ปนเปื้อนอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเรา ดังนั้นก็จะผู้ใช้ก็จะว่ามั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะที่จะบอกก็คือเป็นแผ่นรองซับนะคะ แผ่นรองซับตัวนี้นะคะ สามารถรองซับดูดซึมซับของเหลวได้ดีถึง หกร้อย ซีซี เลยนะคะ มีขนาด สี่สิบห้าคูณเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เอาไว้สำหรับปูบนเตียงและล่อรถเข็นของผู้ป่วยนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก เอส จี เอส Lab นะคะ เป็นแห่งเดียวของประเทศไทยเลยนะคะ ก็เลยอยากให้คนไทยได้ภาคภูมิใจนะคะ เวลาที่ได้ใช้ Oyakoukou ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าสินค้าของเรานะคะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอฝากแบรนด์ Oyakoukou ไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ แล้วทุกคนก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีพร้อมกับได้ร่วมทำบุญกับ Oyakoukou นะคะ ขอบคุณมากค่ะ